หน่อยบุษกรเกิดอุบัติเหตุฟาดเคราะห์ครั้งใหญ่หลังเพิ่งผ่าตา เคราะห์ซ้ำกรรมซัดฟาดเคราะห์ครั้งใหญ่สำหรับหน่อยบุษกรที่ล่าสุดประสบอุบัติเหตุที่บ้านหลังเพิ่งผ่าตามาโดยเจ้าตัวโพสต์ลงในอินสตาแกรมเผยภาพประตูเสื้อผ้าที่เป็นกระจกมีรอยร้าวแตกพร้อมข้อความบอกว่าเรียกว่าอะไรดีเมื่อวานผ่าตาวันนี้กระจกตกใส่หัวน้ำหนักเกือบ ยี่สิบ กิโลอ่ะดีนะที่ไม่แตกเจาะหัวเข้าท่ามกลางคนบันเทิงทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยกันอย่างล้นหลามอาทิกุ๊บกิ๊บนุ้ยสุจิราหมวยอริสราตูปิยวดีนกจริยาและนุ่นวรนุชนั่นเองค่ะค่ะก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดของหน่อยบุษกรนะคะนานๆจะเห็นข่าวคราวของเธอสักครั้งโดยในรอบนี้เธอบอกว่าจะเรียกว่าอะไรดีเพราะเพิ่งจะไปผ่าตัดตามาก็โดนประตูที่เป็นกระจกตกใส่หัวซะก่อนนะคะเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดแต่ก็ยังโชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมากมายนั่นเองค่ะนี่แหละที่เขาเรียกว่าอุบัติเหตุนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลาขอให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทค่ะ